กงซุนซ่านหรือว่ากองซุนจ้านนะมีชื่อรองว่าโปถุยเป็นเจ้าเมืองปักเป๋งกองทัพส่วนใหญ่ของกองซุนจ้านจะใช้ม้าสีขาวนะเนื่องจากกองซุนจ้านเนี่ยเคยปราบชนเผ่าพื้นเมืองเผาเกียงนะแล้วก็ได้เข้าผนวกกับทัพของตน กองซุนจ้านกับเล่าปีเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเรียนตั้งแต่เด็กๆนะครับในสงครามปราบตังโต้เนี่ยกองซุนจ้านเองก็ได้เข้าร่วมกับกองทัพ 18 หัวเมืองของอ้วนเซียวนะแล้วก็ได้เจอเล่าปีที่นั่นกองซุนจ้านก็ได้เป็นคนแนะนำเล่าปีให้ทุกคนได้รู้จักนะ ต่อมาหลังจากที่กองทัพ 18 หัวเมืองของอ้วนเซียวได้แยกย้ายกันเนี่ยอ้วนเซียวก็อยากได้เมืองกิจิวของฮันฮกนะแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงฮ่องกีที่เป็นเสนาธิการของอ้วนเซียวก็เสนออุบายให้อ้วนเซียวนะให้ส่งจดหมายไป2ฉบับนะฉบับแรกเนี่ยส่งไปให้กองซุนจ้านบอกว่าให้ช่วยกันตีกิจิ๋วนะโดยยกทัพขนาบเป็น2ด้านนะให้กองซุนจ้านเนี่ยเข้าด้านหน้าส่วนอ้วนเซียวเนี่ยจะเข้าโจมตีจากทางด้านหลังแล้วก็สัญญาว่าจะแบ่งกิจิ๋วให้ครองครึ่งหนึ่งแล้วก็ส่งจดหมายฉบับนะให้กับฮันฮกบอกว่ากองซุนจ้านเนี่ยจะยกทัพไปยึดกิจิ๋วด้วยความที่ฮันฮกเนี่ยกลัวกองซุนจ้านนะก็เลยเปิดประตูเชิญอ้วนเซียวเข้ามาในเมืองนะเพราะคิดจะให้อ้วนเซียวเนี่ยช่วยป้องกันเมืองสุดท้ายก็โดนอ้วนเซียวหลอกนะอ้วนเซียวก็สามารถยึดเมืองกิจิ๋วได้จากข้างในโดยที่ไม่มีใครเสียเลือดเนื้อเลยสักคนฝั่งกองซุนจ้านนะยกทัพมาตามที่อ้วนเซียวบอกแล้วเห็นว่าอ้วนเซียวเนี่ยสามารถยึดเมืองกิจิ๋วได้ก็เลยส่งกองซุนของนะน้องชายของกองซุนจ้านไปเจรจาเรื่องส่วนแบ่งแต่กองซุนของเนี่ยก็โดนลอบสังหารนะทำให้กองซุนจ้านเนี่ยโกรธมากและได้ทำสงครามกับอ้วนเซียวบ่อยครั้งเคยปะทะกับบุญทิวนะทหารเอกของอ้วนเซียวพ่ายแพ้ต่อกองทัพบุญทิวแล้วก็ต้องหนีตายเข้าไปในป่านะกองซุนจ้านก็เกือบตายกับฝีมือบุญทิวแล้วแต่โชคดีที่จูล่งมาช่วยไว้ทันรบกันมาหลายครั้งนะจนสุดท้ายเนี่ยอ้วนเซียวก็บุกมาถึงเมืองอี้จิงนะซึ่งเป็นที่มั่นสุดท้ายของกองซุนจ้านนะกองซุนจ้านก็สั่งให้ทหารเนี่ยสร้างกำแพงหนาแน่นนะแต่อ้วนเซียวก็สั่งให้ทหารเนี่ยขุดอุโมงค์ไปจับกองซุนจ้านมากองซุนจ้านเนี่ยเมื่อรู้ว่าตัวเองไม่รอดนะก็ได้ฆ่าลูกแล้วก็ฆ่าเมียตัวเองจากนั้นก็ฆ่าตัวตายตามก็เป็นอันจบชีวิตของกองซุนจ้านลงในปี 199 นะครับสวัสดีแล้วก็ขอต้อนรับคนเข้าสู่ช่อง Copperhead Channel นะวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นฝ่ายของกองซุนจ้านนะครับใน patch 1.6 นะกองซุนจ้านสามารถเล่นได้ในปี 190 นะตัวเกมหลัก นะครับ ซึ่งก็จะมีจูโล่งเนี่ยเป็นตัวละครเริ่มต้นนะ แล้วก็ DLC ปี 194 นะครับก็จะมีตัวละครเริ่มต้นเป็นกวนจริงเนี่ย ส่วนจูโล่งเนี่ยน่าจะไปอยู่กับเล่าปีละช่วงนี้ ฝ่ายของกองซุนจ้านเนี่ยจะไม่มีแต้มพิเศษเหมือนฝ่ายอื่นนะแต่ว่าความพิเศษของฝ่ายกองซุนจ้านเนี่ยจะมีช่องสภาที่พิเศษกว่าฝ่ายอื่นมันจะเพิ่มช่องInspector เข้ามาตรงนี้ผมจะเรียกว่าช่องสารวัตรทหารนะหรือว่าผู้ตรวจการซึ่งเอาจริงๆมันจะคล้ายๆกับช่องเจ้าเมืองหรือว่า Administrator แต่ว่ามันจะต่างตรงที่แต่ละช่องเนี่ยมันจะต้องเลือกขุนพลที่มีสีตามที่ช่องนั้นต้องการนะ อย่างเช่น Industrial นะ อุตสาหกรรมก็จะใช้เป็นขุนพลสายสีม่วงแล้วก็ Government เนี่ยจะใช้สายสีเหลือง Military จะใช้สายสีแดงนะ Agricultural เนี่ยจะใช้สายสีเขียว Economic จะใช้สายสีฟ้านะฮะ จะเหมือนเจ้าเมืองเลยสมมุติผมเลือกเอา Industrial จูลงนะกดปั๊บ มันก็จะให้เราเลือกเมือง ให้จูลงมาอยู่เมืองนี้เนี่ย เป็นเจ้าเมืองละ buff ต่างๆก็เป็น buff ของเจ้าเมืองเหมือนกัน ผมก็เลยมองว่าฝ่ายของ gongzun จ้านเนี่ยอาจจะได้เปรียบเรื่องของเจ้าเมืองนะ คือ buff หลายๆอย่างจากเจ้าเมืองจะได้เยอะกว่าชาวบ้านอะอย่างเช่นรายได้ต่างๆที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็จะมีคนการเมืองเนี่ยอาจจะมีคนการเมืองเยอะกว่าชาวบ้านอยู่นิดนึงอะแถมยังมีเจ้าเมืองได้ตั้งแต่ต้นเกมอะ แต่ว่าถ้าเราเลือกไปแล้วเนี่ย ช่องอื่นก็จะโดนล็อกนะ คิดว่ามันจะปลดล็อกเรื่อยๆนะ จาก rank ของหัวหน้า faction หรือว่าตัว gongzun จ้านเองก็จะมีประมาณนี้ assignment ไม่มีอะไรแปลกๆ โอเค มากันที่ความสามารถของ gongzun จ้านนะ รายได้จากการปล้นจะบวกอีก 25% ค่าจ้างในการจ้าง unit ทหารม้าที่ใช้ธนูเนี่ยจะถูกลงอีก 25% rank หรือว่าเลเวลของทหารม้านะทุกชนิดเลย จะบวกอีก 3 ก็แปลว่าเราสามารถจ้างทหารม้าได้เลเวล 4 ตั้งแต่ต้นเกม ซึ่ง buff ทั้ง 3 อันนี้ จะส่งผลก็ต่อเมื่อ gongzun จ้านเนี่ยเป็นผู้นำเป็นทายาทหรือว่าเป็นสมุหนายกนะ แล้วก็มีผลต่อทั้งฝ่ายด้วยนะ อุปนิสัยของ gongzun จ้านเนี่ย อันแรกก็คือ brave หรือว่าเป็นคนกล้าหาญก็จะบวกค่าขวัญกำลังใจบวก 3 เมื่อ gongzun จ้านเป็นผู้นำทัพ อุปนิสัยที่ 2 ก็คือเป็นคนที่ขี้ลังเลเนี่ยซึ่งจะติด debuff นะฮะ EXP หรือว่าค่าประสบการณ์ตัวละครของ gongzun จ้านเนี่ยจะลดลง 10%อันที่ 2 จะเป็น buff นะจะบวกค่า cover ของ spy ฝ่ายศัตรูเนี่ยอีก 10 แต้มนะก็แปลว่า spy ฝ่ายศัตรูเนี่ยก็จะใช้แต้มเยอะขึ้นนิดหนึ่งอันสุดท้ายก็เป็นลดความต้องการในการอยากออกไปตั้งเมืองเป็นของตัวเอง อุปนิสัยที่ 3 ก็เป็นคนหนักแน่นนะ ซึ่งอุปนิสัยนี้ก็ไม่มี buff อะไรพิเศษนะ มีแต่เพิ่มธาตุไม้ 6 แล้วก็ธาตุไฟ 2 skill นะ skill ของ gongzun จ้านก็จะมี Flame of the Phoenix ก็เป็น skill กดใช้นะ โจมตีเป็นวงกว้าง Damage 2.5K ส่งผล 10 วินาที cooldown 30 วินาที skill ที่ 2 Final Rush นะ เป็น skill ติดตัว ถ้าหากว่า HP ของ gongzun จ้านเนี่ยเหลือต่ำกว่า 50%นะก็จะเกิดการคึกคะนองขึ้นมานะ บวกความเร็วในการเคลื่อนที่ 50%ความเร็วในการเข้าชาร์จ 50%โบนัสจากการเข้าชาร์จอีก 50%ส่งผลตลอดเวลา skill สุดท้ายนะ Roar of the Beast นะ skill โคตรเกรียน เป็น skill กดใช้นะ กดใช้แล้วก็ gongzun จ้านเนี่ยก็จะตะโกนด่านะทำให้ศัตรูเนี่ยเสียขวัญจะลดค่าขวัญกำลังใจลง 18 แต้ม รัศมี 50 เมตร รอบตัว ระยะเวลา 15 วินาทีนะ cooldown 60 วินาที อาวุธของ gongzun จ้านก็จะเป็นหอกทองคำนะ Death Bringer เพิ่มความเร็วในการโจมตี 24 พลังโจมตี 314 เจาะเกราะ 1.3K แล้วก็จะทำให้ผู้ใช้เนี่ยมี skill Scare นะหรือว่าความน่ากลัว ซึ่งในความน่ากลัวเนี่ยจะทำให้กองทัพศัตรูที่อยู่รอบๆตัวผู้ใช้เนี่ยแตกทัพได้ง่ายขึ้น ชุดเกราะของ gongzun จ้านะ ก็จะช่วยบวกพลังป้องกัน 65 แล้วก็ได้ buff ความเร็วในการเคลื่อนที่บวกอีก แล้วก็ สิ่งก่อสร้างพิเศษของ gongzun จ้านจะเป็นสิ่งก่อสร้างสีเหลือง เป็น Military Government นะเป็นรัฐบาลทหาร รัฐบาลทหารนะ แบ่งเป็น2สายเหมือนกันนะครับ สายแรกก็จะช่วยเพิ่มค่าบารมีนะ-3 Mustering Turn เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูกองทัพเร็วขึ้น ช่วยเพิ่มค่าความสุขประชาชน ช่วยเพิ่มเลเวลหรือว่า rank ของทหารม้าที่สร้างในเมืองที่มีสิ่งก่อสร้างนี้ ช่วยเพิ่มรายได้จากทุกช่องทางแล้วก็ ลดค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างสิ่งก่อสร้างสีแดงลง แล้วก็สายที่2นะก็จะเหมือนกับสายแรกแต่ว่า จะเปลี่ยนจากการเพิ่ม rank หรือว่าเลเวลของทหารม้าเนี่ยเป็นการลดคอร์รัปชันแทน unit ทหารแบบพิเศษของ gongzun จ้านก็จะเป็นทหารม้าธนู2แบบเนี่ยอย่างแรกก็คือ White Horse Rider เนี่ยเป็น unit ประเภท light นะครับหรือว่าทหารม้าเบา ซึ่งก็ไม่มี unit ทหารม้าเบามาเปรียบเทียบนะครับแต่ข้อดีของมันก็คือโบนัสการเข้าชาร์จแรงมากต่อสู้ระยะประชิดได้ค่อนข้างดีนะ unit ที่ 2 ก็คือ White Horse Fellow เป็น unit ประเภท Medium Cavalry นะหรือว่าทหารม้ากลาง ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับทหารม้ากลางด้วยกันที่เป็นทหารม้าธนูเนี่ยจะเห็นว่า status ต่างกันอย่างมากเลยนะทั้งชาร์จแรงกว่าอย่างมากหลบหลีกก็เยอะกว่า ยิงได้แรงกว่าผมมองว่า กองทัพม้าขาวของ gongzun จ้านเนี่ยค่อนข้างที่เป็น unit ที่ยืดหยุ่นนะจะเข้าชนก็ได้นะจะเอาไปยิงป่วนก็ได้นะเพราะว่ามันขี่ม้ายิงได้ไงนะชนแล้วยิงชนแล้วยิงยังได้เลยผมว่าเป็น unit ที่น่าใช้อีก unit หนึ่งเลยนะคุ้มแน่นอน ทั้งหมดก็เป็นข้อมูลของฝ่าย gongzun จ้านนะครับถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ตัวละครหน้านะครับ สวัสดีครับผม
鼓起勇气。